ช่องนี้ไม่เน้นสาระใดๆ โปรดอย่าคาดหมายในการชม
อันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครกันนะครับ บ้านเพียงพอและหมาแมวมากมาย ตัวละครเอกขาดไม่ได้เลย เด็กหญิงตัวน้อยขาลายคนนี้เอง
อย่าว่าลูก
<laughs>
อย่าว่าลูก ลูกไม่ลายแล้วลูกกำลัง
อ๋อเด็กหญิงน่ารักคนนี้เอง เป็นเด็กดีของพ่อแม่วันนี้ช่วยล้างจานนะครับ อยู่หลังบ้าน ที่มียุงเยอะมากนะครับ นี่ก็คือ เพียงพอแม่ตุ้ยนุ้ยของเรานั่นเอง วันนี้กำลังทำกับข้าวให้กิน เมนูอะไรจ๊ะ หมูทอด
Nope.
หมูย่าง คุณแม่ผู้ดูแล ลูกๆ และแมวแมวหมาหมาของบ้านหลังนี้ อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นแม่ใหญ่นะครับ นี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อยู่บนเตาไมโครเวฟ นี่ก็คือโมจิ แมวแก่ character ประจำตัวก็คือ กินแล้วก็นอนแล้วก็อ้วก แมว มินมินแมวแสนรู้ของเรา มิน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  นี่น่ารักครับ เป็นลูกของโมจินะครับ ตัวแรกที่เอามาเลี้ยง มินมิน มินมิน รู้จักรู้ชื่อครับ เรียก
มินมิน
นี่คือการขานนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็คือพริกไทยเจ้าของบ้าน นะครับ อันนี้มาอยู่ก่อนใครเลย แต่โดนอเปหินะครับ โดนไล่ไป
ตบคอหายด้วยเลยอ่ะ
ใช่พริกไทยมาดมพริกไทยมาทัก พริกไทยแมวกินปลาทู
ไม่เหลือ
ไม่ชอบอาหารเม็ด ชอบอาหารสดทุกชนิดนะครับปลาทูหมูปิ้งไข่ต้มกินหมดนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แม่ย่าชื่อเมย่าลูกสาวของขนม เป็นหลาน
ตบคอหายเช่นกัน
ของโมจิ นะครับ หลานสาวของโมจิทำหมันแล้ว ไม่งั้นก็ไม่รอดนะครับ เลี้ยงไม่ไหว
ตัวทำหมันอ่ะ
ตรงนี้4ตัว นี่ก็คือขนมนะแม่ของเมย่า แมวปอดเดียวนะครับ โดนรถทับนะฮะเหลือปอดเดียว ระบบหายใจไม่ค่อยดี แต่น่ารักมาก ขนนุ่มนะครับ เป็นลูกเสี้ยวของ แมวเปอร์เซียเนาะมีสายพันธุ์นั่นน่ะ มินมินเป็นพี่ของขนมนะแต่ว่าเป็นพี่ที่ไม่รักน้อง ชอบรังแกน้อง นะฮะเพราะว่าเห็นว่า แม่เดียวกันแต่ว่าคนละสี นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้องชายของขนม ชื่อมาตูม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มนี่แมวขี้กลัว แมวขี้ตื่นตัวผู้นะครับ มีตัวผู้2ตัวก็คือ มะตูมกับพริกไทยนอกนั้นเป็นสาวๆล้วนนะครับ แม่ลูกนะอันนี้เมย่ากำลังเลียหัวให้ขนม เขาเป็นแม่ลูกกันครับ ไม่บอกก็รู้ Character ประจำตัวของเมย่าก็คือเป็นที่รักของแมวทุกตัวในบ้าน เขาไม่เคยโดนรังแกเลยเนาะ ทุกตัวจะเอ็นดูเมย่านะ แต่สองตัวเนี้ยพี่น้องกันแท้ๆนะครับนี่ แต่ไม่ถูกกันครับ มินมินพี่สาวเนาะเขามีเชื้อสายเปอร์เซียเขาก็เลยค่อนข้างยิง ก็จะแกล้งน้องสาว ตลอด ตัวละครตัวต่อไปในบ้านของเพียงพอก็คือไอ้โบ โบนี่อายุเท่าไหร่แล้วฮะ ไม่ต่ำกว่า12 ปีแล้วมั้ง โบ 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 โบอายุประมาณ11 ปีนะครับ ถ้าเป็นคนก็ประมาณ77 ปีใช่ไหม นี่นะครับ โบโบ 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 มีการ์ตูน ดังอยู่เรื่องหนึ่งเพียงชอบดูก็เลยตั้งชื่อมัน หมาชื่อโบโบหมาตาไฟ นี่ไอโบอายุเยอะแล้วครับแต่ซ่ามาก หมาเตี้ย หมาเด่นตายโดนรถ จี๊ปฐานเหยียบมาแล้วรอบนึงนะครับ ปอดช้ำเลือดไปทั้งสองข้าง ไปหาหมอหมอบอกว่าไม่รอดแต่ไอโบรอดครับ เจ๋งมาก EP นี้แนะนำตัวละครหนึ่งก่อน ตัวนี้คือ Google Google อายุ 12 ปี เป็นโกลเด้นหางด้วนนะครับ โกลเด้นแสนรู้เนี่ยเรียกชื่อรู้เลย Google นั่งลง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 เป็นหมา alert นะอยากเล่นด้วยนะครับ Google Google แก่แล้ว 12 ปี ตาเริ่มฟางๆแล้ว ความหล่อยังไม่ลดนะครับเนี่ยเป็นหมาโสดนั่นนี่ซิงซิงยังไม่เคยมีเมีย โสดซิงซิงเลย น้ำก็ไม่อาบเอ้ยสยอง กูเกิลจะไม่ให้เข้าบ้าน ขนเขาร่วงเยอะ อ้วนมาก อ้วนมาก ส่วนพริกไทยขาวดำตัวนี้เป็นเจ้าของบ้านมาตัวแรกนะครับ ตอนนี้โดนโมจิยึด อาณาเขตยึดอำนาจไปเรียบร้อย
บอกที่มาของโมจิหน่อยสิโมจิอะ
โมจิเป็นแมวข้างบ้าน
ผอมมากเลยนะ
พอดี ผอมกร่องนะครับ ก็ขนร่วงโกรนหมดแล้ว พอดีไปขอมินมินมาเลี้ยง คุณยายข้างบ้านก็เลยแถมโมจิมาด้วย
เอา บอกว่าถ้าจะไปอ่ะกระโดดลงตะกร้าเลยนะมันก็กระโดดลงตะกร้าเลยอ่ะ ก็เลยได้มาอยู่ด้วยกัน
โมจิตอนนี้พยายามยึดอาณาเขตนะครับ ยึดบ้านของพริกไทย นะ โดยเอาพวกมากเข้าข่มนะครับ กินข้าวอิ่มเขาจะไล่พริกไทยออกนอกบ้านไม่ให้พริกไทยเข้าบ้าน ตอนนี้ไม่ทะเลาะนะเพราะว่าทุกตัวยังไม่ได้กินข้าว
เป็นแมว ยังไม่ได้กินข้าว จะรักกันมากค่ะรักกันมาก
รักกัน พอกินข้าวเสร็จพริกไทยโดนอเปหิครับโดนไล่กวดออกนอกบ้าน ไปนอนนอกบ้าน ช่วงนี้ฝนตกพริกไทยเลยกลับเข้าบ้านได้ แสดงความรักได้ด้วยนะตอนนี้นะ
ตอนนี้รักกัน
พริกไทย
ใครก็เหมือนกันนะ
พริกไทย
ดุอยู่นะ
ดุครับ ถ้ามีอาหารสดนี่ใครเข้าใกล้ไม่ได้ครับ
ก่อนกินจะเป็นแมวน้อย
พริกไทย
พอได้อาหารเป็นพญาเสือโคร่ง
ลองเสียงน่ารัก ตัวละครในบ้านนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ
โมจิ ลาท่านผู้ชมหน่อย